อันนี้ you scared? You scared? เออ you scared คนนี้นะ เออ เป็นอย่างนั้นรถทางน้อย ขี่รถทางน้อย ค่อยๆขี่ 2-3 ไมล์ 3 ไมล์ per hour นี่เลยแล้ว เออเว้ย <laughs> นี่ see your fake knife. This is fake knife. นี่เป็นพลาสติกนี่เนาะ บ่เป็นหยังนี่ตัดเฮ็ดได้แต่มันบ่เข้าหยัง มันนิ่มๆ
No,
ตัดออก เฮ็ดอิหยังนำ ไปพัดเนยชุด อือฮึในทั้งพี่ก็มีบ่ พัดเนยชุดอย่าง นี่ แบ่งห่อหนึ่งห่อหมก ลำ นั่นแหละ อันนี้ไม่ยุ่งอันนี้มันยุ่งเหรอ แม่เนาะ
There's a cobweb.
<laughs> แต่ว่าครับว่า เอาเอ็ดขิงไปปิ้งแล้วก็เอาเหนียวนี่เป็นห่อหนึ่งห่อหมก ปาดของเขาโอ้ตัดเป็นคือ
Thank you, honey. Okay, honey, close the door.
อันนี้เห็นบ่คือเห็ดปวกบ้านเฮานี่เห็นบ่ นี่ บ่ นี่นะนี่ สปะสปิเห็ด 108,000 อย่าง ตัดมัน <laughs> เอา
Take the cat
เป็นฝรั่งน้อยนี่
คนละไม่แม่
ไม่ยังดีอยู่นะ
มาเอาหันก็มาเก็บแต่มัน
เป็นดีอยู่นะ เฮ็ดนี่เอาไปห่อหนึ่งมันลำแล้วนี่เจ้านี่นี่แหละมามีตัวมักขนาดเลยนะ ปลาเฮ็ดแต่มัดอันนี้ <laughs> อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาวนี่ เจอแล้วนะ เก่งนะนี่ได้มาสรุปว่างามๆเห็นบ่ไปห้องมกนี่เห็นบ่นี่
She can stay with grandma แหละ
โอ้โห Get up. โอ้เฮ็ดคิงตัวนี้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หวานบ่แม่
อือฮะ พุ่นน่ะเฮ็ดคิงตัวนี้นะมันเท่านะหมอ
ป้าป้า
โอ้โหฮะ
โลกคนคัดงาม
เออเนาะคันเก่งเก่งกูดเกอ นี่ก็นี่เฮ็ดหยังเฮานี่ก็บ่จักนี่ก็ พุ่นน่ะแต่แม่นบ่เหมือนเฮ็ดคิง นี่เอาอันนี้ นี่เลือกเอาตัวน้อยนั่นน่ะ อือฮึอือฮึ เนี่ย อันนี้ก็อาจจะเอาได้นะเออนั่นก็ได้ นี่ได้โอ้ได้อันนี้ อันนี้ก็อาจจะได้อะอันนี้ได้อันนี้อ่อนอยู่เนาะ
เออตัวนี้มัน
นี่เกะแล้วตัวนี้แต่ให้ยังดีนะลูกโอ้บ่ ถ้า
แต่อันนี้พอขัดเก็บพอกันมาเก็ โอ้นายฮะนี่
นายไปอยู่ไสฮะนี่มีตัวอยู่ไสฮะนี่
ป้าป้าไว้ใส่หั่นล่ะ
ฮะ
ป้าป้าเอามีดเบบี้มาใส่โอ้มันยังอ่อนอยู่เลย
ยังอ่อนอยู่ดอกยาแต่มันอ่อนเนี่ยนี่ก็เอาได้เนี่ยเอาไปให้ลุงพอลุงเหมือนมักเลยเฮ็ด อ่าฮะ อือฮึอือ ได้ได้อือฮะได้อือฮะ
โอ้ big one ฮะนี่
เอา พอลุงเอา พอลุงเพิ่นเอาน้ำเพิ่นเอาแกงเอาน้ำนัวมันน้ำนั่นน่ะ แป้งนั่นก็
ตกมา
อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมาก บางคนเขาก็กินเลย แบบบ้านเฮาเลยแหละ ลูกสาวมันจาง Are you scared, honey? Oh, was scared. มันย่านนะ กินติดแต่รถของเข่ง Ooh. Yeah.